สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ก็เป็นอันว่าชัดเจนนะครับสามารถที่จะเดินหน้าเลือกตั้งกันต่อได้เลย ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าศาลปกครองสูงสุดยกฟ้องกกต.ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับบอกว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่นายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าและเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของกรุงเทพมหานคร คดีที่นายพัฒนาสรรพโสผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร คดีที่นาย วิรัตวิริยพงศ์ผู้สมัคร รับเลือกตั้งสสในจังหวัดสุโขทัยและคดีที่นายพัฒน์ตั้งเบญจผลผู้แทนจากพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสุโขทัยยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีขอให้เพิกถอนประกาศกกต.เรื่อง การแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร จังหวัดสกลนคร จังหวัดสุโขทัยลงวันที่ 16 มีนาคม 2566 ตามลำดับ โดยให้เหตุผลว่าเมื่อพิจารณาค่าเฉลี่ยจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งต่อจำนวนสส1คนเป็นตัวตั้ง ทั้งในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครจังหวัดสกลนคร และจังหวัดสุโขทัยตามประกาศกกต.เรื่อง การแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งลงวันที่ 16 มีนาคม 2566 จำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ของกรุงเทพมหานครของจังหวัดสกลนครและของจังหวัดสุโขทัยมีจำนวนไม่มากหรือมีจำนวนไม่น้อยกว่า10%ของค่าเฉลี่ยจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้ง คือ 162,766 คนต่อจำนวนสส1คนจนเกินไป การที่กกต.ออกประกาศกกต.เรื่องแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งลงวันที่ 16 มีนาคม 2566 ในส่วนของกรุงเทพมหานคร 33 เขตเลือกตั้ง ในส่วนของจังหวัดสกลนคร 7 เขตเลือกตั้งและในส่วนของจังหวัดสุโขทัย 4 เขตเลือกตั้ง จึงเป็นการประกาศที่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 86 วงเล็บ 5 ที่กำหนดว่าจังหวัดใดมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เกิน 1 คนให้แบ่งเขตจังหวัดออกเป็นเขตเลือกตั้งเท่าจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พึงมี โดยต้องแบ่งพื้นที่ของเขตเลือกตั้งแต่ละเขตให้ติดต่อกันและต้องจัดให้มีจำนวนราษฎรในแต่ละเขตใกล้เคียงกัน จึงพิพากษายกฟ้อง